อันนี้อย่างเคสนี้น้ำเข้าเกียร์ เห็นไหม ปีดปีด สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่4ป่ะ ประมาณวันนี้วันที่3นะครับ วันนี้ก็มาเหลาเรื่องเกียร์ออโต้กันนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น4 speed 5หรือ6 speed นะครับ ที่อู่รับซ่อมอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาท ลูกค้าบางคนก็ไม่มีปัญหาลูกค้าหลายคนก็มีปัญหาสงสัยว่าทำไม 35,000อ่ะทีนี้เราก็จะมาเหลาให้ฟังหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายในการยกเกียร์สมมุติว่าผมเป็นอู่ผมส่งไปข้างนอก ให้เขามายกเกียร์ให้หมายถึงให้คนมายกเกียร์ให้หรือเรายกสไลด์ไปให้เขายกเกียร์เนี่ยจะมีค่าแรงยกอยู่ 5,000 บาทนะครับในการยกเกียร์หนึ่งครั้งขึ้นลง2ค่าแรงรื้อประกอบเนี่ยอยู่ประมาณ 10,000 นะครับค่าแรงรื้อประกอบก็คือรื้อล้างประกอบค่าวิชาชีพค่าน้ำมันเบนซินค่าอุปกรณ์บางส่วนนะครับ สามเนี่ยเป็นประเด็นหลักค่าน้ำมัน เกียร์ประมาณ10 ลิตรต่อ1คันที่ยกเกียร์เท่ากับมี 5,000 มี 10,000 แล้วก็มี 3,500 นะครับอันนี้คือค่าแรงพื้นฐานก่อนเลยประมาณ 18,500 อ่ะ 18,500 ตั้งนะครับแล้วก็เรามาลบ 35,000 35,000 เนี่ย ค่าอะไรพอไหมเราลองคิดดูหนึ่งค่า ประเก็นชุด2ประเก็นชุดมีประเก็นมีโอลิงนะ2ค่าผ้าคลัตช์ สองสิ่งเนี้ย มันมี มูลค่าที่สูงพอสมควรลูกค้าบางคนคิดว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหรือลูกค้าบางคนต้องถามเปลี่ยนแค่นี้เองเหรอบอกพี่ไม่แค่นี้เองเพราะอะไรมันแพงมากเนี่ยอย่างชุดนี้แล้วกัน ชุดเนี้ยคุณเดินเข้าไปถามศูนย์อีซูอ่ะ คุณรู้ว่าเท่าไหร่ 18,000 นะเว้ย แล้วมันมีกี่ชุดคุณรู้ไหมสมมติว่า10 ชุด10 ชุดก็คือ 180,000อ้าวทำไมซื้อยกลูกมัน 200,000 กว่าบาททำไมไอ้นี่แพงก็ เขาขายแยกภาษีก็ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ อย่างชิ้นเนี้ยสปายชอบขาดวัยรุ่นสายซิ่งชอบสายจุ่มชอบขาดกัน นะครับอันเนี้ย 18,000 ลดแล้วเหลือ17,000 หรือ 16,000 นี่แหละแต่ตอนนี้ราคาปรับขึ้นน่าจะอยู่แถว 18,000 เหมือนเดิมตัวนี้ขาดแล้วก็ตัวนี้ก็ชอบขาดนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยที่ เปลี่ยนกันเยอะๆแต่ทีเนี้ยที่อู่อ่ะที่รับจบให้ลูกค้า 35,000 นะครับ ค่าอะไหล่ซ่อมถ้าเบิกใหม่ไม่พอหรอกครับเพราะว่าเบิกอะไรยังไงก็ 6-7 หมื่นถึงแสน อ่ะแล้วชิ้นโลหะถ้ามันไม่เสีย เราก็ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าเราเหมาจบเท่ากับค่าอะไรแค่10,000 กว่าบาท นะครับอ่ะเสร็จแล้วอ่ะมาทำที่เราอ่ะเราปรับแต่งเกียร์ให้ 20% ถ้าถามว่าที่อู่รับโมเกียร์เท่าไหร่ที่อู่รับโมเกียร์ 35,000 ในเมื่อเราทำ 20% เราเอา 35,000 หาร 20 ดูก็ได้ว่ามันกี่พันบาทนะครับมันก็อยู่ในสิ่งนี้ด้วยเพราะว่าลูกค้ามาซ่อมกับเราอ่ะจะได้ ความสนุกในการขับขี่รถยนต์หรือเกียร์ออโต้ที่เราทำไปทุกคัน จะเป็นงานซ่อมหรืองานโมอ่ะลูกค้าเราเต็มที่ทุกคันนะครับ ดูเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นนะ อันนี้อย่างเคสนี้น้ำเข้าเกียร์ เห็นไหม ปีดปีด อันนี้เราก็ต้องมานั่งทำเกียร์นะครับซึ่งอู่อื่นอ่ะทำไม่ได้อย่างที่เราทำเขาแค่ล้างๆลวกๆให้มันเสร็จๆไปแต่เราอ่ะ เก็บทุกรายละเอียด detail ของสมองเกียร์รวมถึงตรงนี้เราก็ต้องเก็บ เนื้อออกมาครับสมองเกียร์ solenoid เกียร์อุปกรณ์ต่างๆเราเก็บให้หมด ถามว่า ค่าอะไร10,000 กว่าบาทค่าแรง10,000ไม่แพงนะครับ เราไม่พาดพิงถึงอู่อื่นอู่ใดๆทั้งสิ้นนะไอผมมาวันนี้เช้า เย็นกลับนะครับมาเช้าเย็นกลับลูกค้านั่งโต๊ะเนี่ย ลืมแก้วไปลูกค้ามานั่งโต๊ะเนี่ยนั่งดูเราทำงานได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่อยู่กับเราเนี่ยเราอ่ะถ่ายรูปอ่ะเนี่ยรูปที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย ส่งไปในไลน์ในแชทให้ลูกค้าได้ดูตลอดเวลาเหมือนกับลูกค้านั่งอยู่ที่อู่เลย อ่ะด้วยความว่าอู่เรา open เราทำอะไรเราเปิดเผยหมด เราก็ดู แล้วก็ ฟรีสไตล์อ่ะทีนี้ สรุปง่ายๆคือรถ4 speed 5 speed 6 speed นะครับ ซ่อมเกียร์เราคิด 35,000 นะครับ 35,000 หักค่ายกไป หักค่าน้ำมันไปหักค่าแรงหรือประกอบไปเหลือ10,000 กว่าบาทค่าอะไร ลูกค้าท่านใดจะทำซื้อมาเองได้เลยครับเราไม่มีปัญหาจะไปเบิกศูนย์มา 7-8 หมื่นหรือ100,000ให้เราเปลี่ยนทุกชิ้น เราทำให้ได้ครับ แต่รับประกันไม่มีนะเพราะว่าอย่างที่ เราทำให้ลูกค้าเราประกัน5 ปีเนี่ย ถ้าคุณซื้ออะไรมาเองต่อให้คุณเบิกศูนย์อะไรมาผมก็ไม่ได้ประกันเพราะผมกินแค่ค่าแรง ถูกไหมครับอันนั้นคือเรื่องของคุณแล้วก็เราก็ ทำให้แต่เราก็ไม่ได้โมเกียร์ให้ 20% เพราะว่า เรากินค่าแรง ถ้าจะทำเกียร์ก็คืออีก 35,000 โมเกียร์เลย ครั้งนี้ก็เรา ก็จะมาประมาณนี้ในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็คันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะทำการเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยน O-ring หรือทำสมองเกียร์อะไรก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งรถตอนมืดนะครับแล้วก็คันนี้ก็ไล่ข้าง ข้างอู่ ARC Racing นะครับ Vios Turbo ก็เดี๋ยวเสร็จวันนี้เหมือนกัน ก็ฝากด้วยนะครับว่าอาทิตย์นี้เราจะขออนุญาตลูกค้าทุกท่านหยุดรับงาน1อาทิตย์เพื่อที่จะไปต่อใน เจนต่อไปเพราะเราจะ ทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็เป๊ะที่สุดในการรับรถส่งรถลูกค้าไม่อยากให้มีปัญหาตามหลัง ก็ขอขอบคุณครับวันนี้วันอาทิตย์ที่3 ตุลาปะอ๋อพฤศจิกาแล้วเหรอ3 พฤศจิกายนอ่ะปะทำงานจนไม่รู้วันรู้คืนละก็ฝากพี่ๆด้วยครับสรุป 35,000 ซ่อมเกียร์แบบเหมาจบนะครับไม่ต้องคิดเยอะจบแล้วรับประกัน5 ปี แค่นี้ครับโอเคขอบคุณครับ